เส้นสมองตีบคือมันเป็นยังไงคะคุณหมอแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
มันเป็นอย่างที่พูดเลย คือเส้นเลือดในสมองตีบ
ตีบ เออตีบ
ตีบเสร็จแล้วก็คนไข้ก็จะหมดสติ หรือไม่ก็สมองที่ตีบไปเนี่ยบังคับอะไรอยู่ก็จะสูญเสียความสามารถอันนั้นไป
อืม
ถ้าเกิดตีบไปแล้วบังคับแขนขาก็อัมพาต
อืม
ครึ่งหนึ่งหรือไม่ก็เพราะปกติสมองมีสองซี่
ครับ
ค่ะ
ซี่หนึ่งในด้านตรงข้าม ถ้าข้างนี้เสียก็ไปอัมพาตข้างนี้
ครับ
ปากก็จะเบี้ยวอาจจะพูด
อ๋อ
ครับ
ไม่ได้
อ
หรือพูด
การ
ืม
ไม่ชัด
ตีบคือมันหดตัวลงหรือว่ามันเป็นยังไงครับ มันตัน
ส่วนมากเส้นเลือดพวกนี้ก็จะเป็นอ่ามันก็จะค่อยๆ แคบลง มีตะกอนหรือพลาคไปอุดเหมือนกับท่อ
ครับผม
อ๋อ
ประปาที่ค่อยๆ มีตะกอนไปทำให้
ครับผม
พากนะฮะแล้วก็พอวันดีคืนร้ายเนี่ยมันอาจจะอุดมากเลย
ครับ
หรือมันอาจจะมีบางตะกอนเนี่ยแตกออกมา
ครับ
ลอยมาอุดซ้ำ
อืม อืม
เส้นเลือดลอยนี่พอมีอะไรอุดตันเนี่ยมันจะมันจะมีพวกเกล็ดเลือดมาเกาะให้อุดอย่างรวดเร็วเพราะมัน
ครับผม
อืม
นึกว่ามันนึกว่าเส้นเลือดแตกพอเจอสิ่งที่ไม่ขรุขระมันจะมาซ่อมแซมทับถมให้อุดอย่างรวดเร็วมันก็
ครับ
อืม
จะตันเร็วได้ทันทีฮะ
อืม
อื ม
ก็ขาดเลือดทันที หรือบางทีเนี่ยหัวใจเราเต้นผิดจังหวะพอหัวใจเต้นไม่ได้ดีเนี่ยฮะเลือดในหัวใจก็คลอดเป็นก้อน
ครับ
อืม
ครับผม
บางทีบีบปั๊บก้อนนี้แตกเป็นผงๆลอยมาอุด
ครับ
อ๋อ
ในสมองอีก
โอ้มันหลายสาเหตุเนาะ
ครับ
มันมีหลายสาเหตุมีทั้งเส้นเลือดตีบเองมีทั้ง
ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับครับ
emboli จากหัวใจลอยเป็นก้อนเขาเรียกว่า emboli ลอยมาอุดก็ได้
ค่ะเอ็ม
ครับ
จะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อวัน
ครับ
เส้นเลือดตีบเองเนี่ยคือมีปัจจัยอะไรเป็นหลักไหมคะคุณหมอ
ที่เรา โอ้ปัจจัยสำคัญคือไขมันในเลือดสูงฮะ
ไขมันในเลือด
อืม
ฮะกับสูงอายุ
สูง
ครับ
อืม
ฮะ
ดังนั้นการตีบแล้วเหมือนท่อประปาที่คุณหมอเรียนนี่ก็คือเหมือนกับการสะสมมาเรื่อยๆถูกไหมครับ
ใช่ฮะเหมือนสะสมมาเรื่อยๆ
ใช้เวลาสะสม
อืม
ไขมันที่สูงเนี่ยจะค่อยๆแทรกไปในผนังเส้นเลือด
ครับ
แล้วก็มีการต่อสู้กับเม็ดเลือดขาว มีการอักเสบทำให้ผนังเส้นเลือดเนี่ยบวมขึ้นมา
ครับ
มีตะกอนไขมันอยู่ข้างล่าง
ครับผม
ก็แคบลงแคบลงแคบลงจนกระทั่งเหลือรูเล็กๆแล้ววันร้ายคืนร้ายมีอะไรไปอุดอีกนิดนึงก็ตันไปเลย
ครับ ครับ
ครับ
ไขมันในเลือดสูงเนี่ยหลักๆคืออาหารใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ฮะคอเลสเตอรอลนั่นเอง
อืม
อาหารอะไรที่มันจะเสี่ยงพวกคอเลสเตอรอลสูง
ง่ายมากเลยก็มีหอยปลาหมึกไข่แดงตับเครื่องในหนังเป็ดหนังไก่
เอ้ย
มันมันส่วนใหญ่
มัน
ครบเลย
อาหารมันมัน
สัตว์
ครบเลย
มันสัตว์
มันสัตว์
ที่กินกันอยู่
คอเลสเตอรอลมีแต่ในสัตว์เท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
ต่อให้กินกะทิทุเรียนก็ไม่มีคอเลสเตอรอล
ครับ
นะฮะ
อ๋อ
มันมาจากสัตว์เท่านั้นฮะ
อืม
ค่ะอันนี้คือทำให้เส้นเลือดตีบคราวนี้ต้องเรียนถามคุณหมอค่ะว่ามันต้องรับประทานนานแค่ไหนถึงจะทำให้ตีบคะ
ครับ ครับอีกอ่ะอืม
ปกติแล้วเนี่ยไขมันในเลือดสูงก็จะมีค่าในตอนนี้เขาเอาค่าเกินสองร้อยมิลลิกรัม
ครับ
ค่ะ
per เดซิลิตรจะสูงนะฮะ
ครับ
อืม
ถ้าสูงอย่างนี้เขามักจะต้องมีการกินยารักษา
ครับ
อืม
ฮะถ้าเกิดว่ามันลองปล่อยไว้ไม่รักษาเนี่ยมันจะค่อยๆแทรกเข้าไปในเส้นเลือด
ครับ
ฮะ
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยต่อให้เรารักษาอย่างดีเมื่อเราอายุมากเช่นอายุแปดสิบ เก้าสิบก็ไม่จะตีบเสมออยู่ดี
อืม
ครับ
มันก็แทรกเข้าไปได้แม้ว่ามันจะน้อยน้อยไม่ถึงสองร้อยมันก็แทรกเข้าไปได้เพราะว่าความแก่เป็นความเสื่อมเส้นเลือดก็มักจะตีบทั้งตัวมากบ้างน้อยบ้าง
เป็นเองธรรมชาติ อืม ค่ะ อืม
อย่างนี้คุณหมอครับ
อยู่แล้ว
แปลว่าโรคเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยจะเป็นกับผู้สูงอายุอย่างเดียวไหมครับ
ค่ะ
เด็กๆเป็นได้ไหมครับ
มักจะเป็นกับผู้สูงอายุเป็นส่วนมากเลยฮะเกือบทั้งหมดเลย
เป็นส่วนมาก ครับ
ถ้าเด็กๆเนี่ยโอกาสจะเป็นอย่างนี้ได้ก็คือเด็กจะต้องมีหัวใจผิดปกติแต่กำเนิด
ครับ
อ๋อ
เช่นลิ้นหัวใจรั่วหัวใจโตเป็นบางห้องแล้วก็พอบีบไม่ดีนะฮะถ้าบีบไม่สิ้นสุดบีบเบาๆเนี่ยเลือดจะค่อยๆแข็งเป็นก้อนก้อนนี้ลอยไป
ครับ
อืม
อุดซึ่งเจอน้อยมากฮะในเด็กๆไม่ค่อยเจอฮะเป็นโรคของผู้ใหญ่เป็นส่วนมาก
ครับ ครับ เป็นโรคผู้ใหญ่ส่วนใหญ่
ฮะ
อ๋อ
แล้วอีกอาการใกล้เคียงครับคุณหมอคุณมดครับส้น
เส้น
โรคเส้นเลือดสมองแตกครับ มันเป็นอาการต่อเนื่องจากตีบใช่
อ๋อ
อืม
ไหมครับคุณหมอ
เส้นเลือดสมองแตกนี่ก็คือเส้นเลือดในสมองนี่นะฮะแตกเพละออกมาเลยฮะ
ครับ
ในสมองเท่านั้นใช่ไหมคะคุณหมอ
ออกมาเป็น ฮะเพราะมันชื่อว่าเส้นเลือดในสมอง
ครับ
มันก็เลยในสมองเท่านั้นนี่แหละฮะแตกปั๊บเป็นก้อนอยู่ในสมองเลยแล้วก็เบียดอัมพาตครึ่งซีกอะไรเหมือนกันเลย
อืม
ครับ
อืม
อาการอาจจะเหมือนเหมือนกันเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเส้นเลือดใน สมองแตกส่วนมากเกิดจากความดันโลหิตสูง
ความดันโลหิตสูง
อืม อาจจะยังไม่ทันมีพลาคอะไรมากมายยังไม่ทันจะตีบตันแต่ก็จะแตกได้ก่อนเหมือนกัน
ใช่ฮะ ใช่ฮะความดันโลหิตสูงหรือว่าเกิดจากคนคนนั้นเกิดมาเนี่ยมีเส้นเลือดในในสมองเนี่ยสานกันเป็นร่างแหบางจุดเหมือนเป็นไฝเนี่ยบางจุด
อ๋อครับ ครับ ครับ
อ๋อ
ผิดปกติเป็นไปกับกำเนิดก็ได้ฮะมันก็จะมีโอกาสแตกได้ง่ายอันนี้
ค่ะ อืม
อืม
ไม่มีใครจะรู้ล่วงหน้าได้
ค่ะ
ครับ
ยกเว้นว่าไปเอ็กซเรย์กันทุกคน
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ต้น
แล้วภาวะความดันโลหิตสูงเนี่ยเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
ความดันโลหิตสูงเนี่ยเกิดจากสูงอายุเกิดจากการกินเค็มแล้วก็เกิดจากเป็นเอง
ครับ
กินเค็มด้วย
ครับ
ฮะฮะกินเค็มเนี่ยถ้าเกิดเป็นแล้วกินเค็มจะยิ่งทำให้เป็นมากขึ้น
อ
ครับ
ฮะ
ืม
การกิน
ก็คือมีผลจากคอเลสเตอรอลเหมือนกันไหมครับ
คอเลสเตอรอลก็มีส่วนทำให้มันสูงด้วยฮะเพราะว่าพอคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยมันเส้นเลือดจะเป็นตะกอน
ครับ
plaque ใช่ไหมฮะ
ครับ
เส้นเลือดจะแข็งตัวขึ้นถ้าเส้นเลือดแข็งตัวขึ้นจะเหนี่ยวนำให้ความดันโลหิตสูง
อืม อ๋อ
เพราะปกติเวลาหัวใจบีบเนี่ยเส้นเลือดจะต้องหยุ่นขยายได้รับแรงดันได้ถ้า
ค่ะ
ครับ
พอแข็งเป๊กเนี่ยหัวใจบีบมา
ครับ
ช่วงที่บีบก็จะสูง
ครับ
ฮะ
และออกกำลังกายหนักๆ
ไม่เกี่ยวฮะ
อืม
ไม่เกี่ยว
ออกกำลังกายน่าจะเป็นตัวช่วยมากมากกว่าไหมครับทำให้ตัวพลาคเนี่ยกระเด็นออกมาจากเส้นเลือดประมาณอย่างนี้ได้บ้างไหมครับ
อืมไม่ฮะออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้ช่วยถ้ามี plaque เกิดแล้วมันก็ไม่สามารถจะละลาย plaque นี้ไปได้เลยฮะ
อ๋อครับ
ดังนั้นเนี่ย plaque เนี่ยเกิดจากไขมันในเลือดสูง
อืม
ครับผม
ส่วนความดันโลหิตสูงเนี่ยเกิดจากสูงอายุเส้นเลือดแข็ง
ครับ
และ plaque ก็เป็นตัวประกอบตัวหนึ่ง
อืม
ครับ
ฮะที่ทำให้มันสูงมากขึ้น
ค่ะ ต้องถามคุณหมอว่าอาการของสองโรคนี้เส้นเลือดในสมองตีบกับเส้นเลือดในสมองแตก
ครับ
มันมีอาการเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันมากเลยฮะงั้นบางทีเนี่ยแยกยากถ้าที่ถ้าเราเกิดคนไข้คนหนึ่งเนี่ยมาแล้วหมดสติอัมพาตครึ่งซีกเนี่ยคุณหมอจะวินิจฉัยได้ไม่แม่นยำเลยว่าตีบหรือ
ค่ะ อืมตีบหรือแตกอ่า
แตกหรือตีบฮะเพราะฉะนั้นจะต้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เสมอ
ครับ ครับ
อืม
จึงจะดีที่สุดฮะเอ็กซเรย์ธรรมดาก็จะเห็นเป็นก้อนเลือดสีขาวเหมือนที่โชว์ในไฟล์ที่ให้ดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และมีเอ็กซเรย์แม่เหล็ก เอ็ม อาร์ ไอ ที่ยิ่งเห็นชัดใหญ่
อ
ครับ
ฮะเห็นืได้เหมือนกับผ่าสมองออกมาดูเลยทีเดียว
ม
อื
ฮะเพราะฉะนั้นในยุคนี้พอเกิดขึ้นปั๊บเขารีบเอ็กซเรย์เลยเพราะรักษาคนละอย่างฮะ
ม ครับ
ถ้าเป็นเส้นเลือดตีบเขารีบฉีดยาละลายเลือด
ครับ
อ่า
มันก็จะโล่งใหม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นเส้นเลือดแตกไปฉีดยาละลายเลือดยิ่งออกมากกว่าเดิมเลือดยิ่งออกมากกว่าเดิมดังนั้น
อ๋อ
จะต้องรู้ให้ชัดก่อนที่จะรักษา
ครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับขออนุญาตครับ
แล้วอาการเริ่มต้นนะคะพี่ตั้มอาการเริ่มต้นเช่นสมมติว่ามดเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยมันมีอาการที่ส่งซิก
ครับ ส่งสัญญาณ
เบื้องต้นไหม
ส่งสัญญาณไหมมีเหมือนกันนะฮะบางคนมีอาการเตือนเช่นว่าตอนมันติดน้อยๆเนี่ยฮะ
ครับผม
ค่ะ
บางคนมีช่วงบางช่วงที่ขาดเลือดไปเลี้ยงเช่นว่าอาจจะเวียนหัวบ้านหมุน
ครับ
เวียนหัวหมุนอืม
อืมเวียนหัวบ้านหมุนนี่ก็ใช่นะฮะ
ครับ
หรือมีเสียงวิ่งวิ่งในหูเส้นเลือดสมองตีบบางส่วน
อืม
อืม
หรือไม่ก็บางคนอยู่ก็ปากชาแขนชาครึ่งซีก
ครับ
เออ
แล้วสักครู่หนึ่งหาย
ครับ
แบบนี้เป็นอาการเตือน
อื
เป็นตัวเตือนอืม
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงปั๊บเราต้องรีบไปตรวจเช็คแล้วก็ต้องรีบ
ม
ครับ
เช็คไขมันในเลือดด้วย
ค่ะ
ครับ
ถ้าสูงต้องรีบรักษา
ครับ
แล้วแตกเหรอคะมีอาการเตือนไหมคะ
แตกเนี่ยไม่มีฮะ
อ่า
นี่คือข้อที่เสียคือแตกเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเตือนเลยฮะ
ครับ
จนกระทั่งวันร้ายคืนร้ายที่มันแตกดังนั้นเนี่ยส่วนมากของการแตกคือความดันโลหิตสูง
ครับผม
อืม
ถ้าไม่ได้เป็นแต่กำเนิดนะฮะ
ครับผม
ความดันโลหิตสูงนี่ก็จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยไปตรวจเช็คร่างกายประจำปี
ความดัน
ครับ
อืม
อืม
เขาบางคนเนี่ยความดันโลหิตสูงนิดหน่อยก็ปวดหัวแล้ว
ครับ
ปวดท้ายทอยเดี๋ยวต้องไปเช็คแต่บางคนสูงยังไงก็ไม่ปวด
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
วันร้ายคืนร้ายแตกเลยดังนั้นจะต้องตรวจร่างกายประจำปี
ครับ
ค่ะ
แล้วความเครียดมีผลไหมครับมีผลทำให้ความดันโลหิตสูงหรือมีผลทำให้เส้นเลือดแตกไหมครับ
อืม
มีฮะเพราะเวลาที่เรากำลังเครียดจัดความดันโลหิตจะสูง
ครับ ครับ
กำลังโกรธกำลังลุกขึ้นด่าเหมือนในหนังไทยด่า
อ๋อ
โอ้ครับ
แตกตอนนั้นเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ได้เลย
ฮะเพราะว่า ฮะ
นึกภาพออกเลยครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอถามต่อค่ะว่าปัจจุบันนี้มีผู้ป่วยเป็นโรคทั้งเส้นเลือดสมองตีบและเส้นเลือดสมองแตกเนี่ยมากไหมคุณหมอเยอะไหมจำนวน
ทุกวันในคนไทย วันละไม่ต่ำกว่าสิบคนในคนไทย
อืม
ครับ
โอ้โห
ฮะ
เหมือนกับจะไม่รู้ตัวมาก่อนประมาณนี้หรือเปล่าครับ
ฮะเรียกว่าจังหวัดละคนต่อวันก็ยังได้เลยฮะ
โอ้
อืม
คือไม่ว่าเราอยู่โรงพยาบาลไหนก็จะมีว่าวันนี้มีคนนี้เส้นเลือดแตกมาวันนี้เส้นเลือดตีบมาผมว่าวัน
ครับ
อืม
หนึ่งคนไทยจะวันวันละร้อยคนขึ้นไปฮะ
ครับ
ทุกวันเลยนะฮะเหมือนกับรถชนกันเลยทีเดียว
อืม เด็กผู้ใหญ่วัยรุ่น
ฮะ
อืม
สูงอายุทั้งนั้นเลยฮะ
สูงอายุ
ฮะ
เพศล่ะคะคุณหมอ
เพศก็ส่วนมากนะฮะผู้ชายเพราะผู้ชายเนี่ยจะมีไขมันในเลือดสูงได้มากกว่าปัจจัยเสี่ยงหลายอันเช่นสูบบุหรี่ผู้ชาย
อืม
ครับ
ก็สูบมากกว่าอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ทานของมันๆ
อืมอาหารการ
ทาน
อะไรอย่างนี้
กินนะ
ของมันก็มากกว่า
ครับ ครับ
อืม
แล้วบางทีความดันโลหิตสูงเราไม่รู้เราเล่นกีฬาตอนเล่นกีฬามันสูงมันแตกตอนเล่นกีฬา
ครับ ครับ อืม
อ๋อโอ้เห็นเห็นมีเหมือนกันนะบางท่านเตะ
กลายเป็นเร่ง
ฮะ
ปฏิกิริยา
ฟุตบอลแล้วล้มไป
ใช่ฮะ
ครับ
เลยนะ
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายจึงเป็นได้มากกว่า
ใช่ ครับ
ฮะ
อืม
ครับคุณหมอครับคุณหมอผมมีเพื่อนคนหนึ่งไปมีอาการเป็นเส้นเลือดในสมองแตกนี่แหละบนเครื่องบินครับคุณหมอ
ค่ะ
คือไม่มีอาการเลย
เขาอายุเท่าไหร่
อายุประมาณก็เกือบจะสี่สิบหลายปีละ
โอ้ยังยังถือว่ายังเด็กนะฮะยังไม่ใช่ว่าเป็นคนแก่เลยใช่ไหมฮะ
นะครับยังเด็กอยู่ ใช่ครับดังนั้นการขึ้นเครื่องเนี่ยความดันอากาศอะไรมีผลไหมครับ
อืม
หรือว่าจะทำให้เร่งเกิดการแตกเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีมีผลฮะเพราะว่าเครื่องบินมีการเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ
ครับ ครับครับ
อืม
บรรยากาศบนเครื่องบินเนี่ยจะเบาบางลง
ครับ
ถ้าเราเอาลูกโป่งเล็กๆไปสักลูกหนึ่งขึ้นเครื่องบินไปนะฮะ
ครับ
พอขึ้นไปสูงๆลูกโป่งเนี่ยจะโตขึ้นสองเท่า
ครับ
อืม
อากาศขยาย
อ
อืม
เพราะว่าบรรยากาศเบาบางลงเพราะพอเครื่องบินลงมาที่พื้นลูกโป่งก็จะ
ืม
ครับ
เล็กลงมาเท่าเดิม
อืมครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรียกว่ามีผลเหมือนกัน
นะเพราะฉะนั้น
น่ากลัวครับ
มีผลฮะความดันอาจจะมีแปรปรวนได้
ค่ะ
ครับ
คนที่แตกตอนสี่สิบเนี่ยถ้าไม่ใช่ว่าไขมันเลือดสูงมากจนเส้นเลือด
ครับ
อืม
แข็งความดันโลหิตสูงมาก่อนก็ต้องมีประเภท
ครับ
เอ วี เอ็ม เอ วี เอ็ม คือเส้นเลือดฝอยสานกันเป็นร่างแหในสมองผิดปกติแต่กำเนิด
อืม อย่างนี้จะเจอได้ก่อนไหมครับ พวกอาการต่างๆเหล่านี้
เอ วี เอ็ม บางคนมีอาการเตือนบางคนไม่มีฮะ
อืม
บางคนก็มีอาการเตือนบางคนมีโรคลมชักบางคนมีหน้า
ครับ
อืม
มืดมาก่อน
ครับ
บางคนมีปวดหัว
ครับ
แต่บางคนไม่มีอะไรเลย
ครับ
อืม
ฮะเป็นระเบิดเวลาที่ไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้มันจะรู้ต่อเมื่อเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ฉีดสีด้วย
ครับ
โอ้
เราไม่ได้มีการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ฉีดสีทุกคนจริง
บ่อยๆค่ะ
ครับ
ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่เอ็กซเรย์ประจำปีปอด
อ่า
ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมฮะดังนั้นก็จะไม่รู้
ค่ะ คือคนที่จะไปตรวจได้มันต้องเหมือนกับมี
มีบ้างแล้วมี
มี
มี
เงื่อนงำ
อาการแล้วแล้วไปตรวจ
เงื่อนงามอ่
ใช่ฮะ
เฉพาะ
า
ใช่ฮะ
ตรวจสุขภาพปกติอาจจะ
ค่ะ
ฮะ
ไม่เจอ
ค่ะคุณหมอคะตีบกับแตกเนี่ย ฟังดูแล้วเนี่ยเส้นเลือดแตกน่าจะอันตรายกว่าไหมคะ
อืมใช่ฮะเพราะว่าถ้าเกิดแตกออกมาแล้วเนี่ยนะฮะมันก็อันตรายที่ว่าถ้าไม่หยุดมันก็จะตายเลย
ครับ
อ๋อ
ก็มันไม่หยุดนี่ฮะ
เออเลือดมันไหล
ครับ
พอไม่หยุดปั๊บมันเรื่อยๆๆสมองก็จะแน่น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 พอสมองแน่นเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้
ไปเรื่อย
ครับ
มันแน่นเกินไป
ครับ
สมองขาดเลือดก็จะตาย
อืม
ครับ
งั้นแตกดูเหมือนว่าจะตายได้เร็วกว่าแต่ว่าตีบแต่ว่าแตกเนี่ยถ้าเกิดบางทีแตกปั๊บนิดนึงมันหยุด
อืม ค่ะ
มันก็หยุดอยู่แค่นั้น
ครับผม
และไอ้เส้นเลือดมันเกิดจากเส้นเลือดไปเบียดสมองคือจุดที่แตกเนี่ยไม่ทำลายสมองเลยนะฮะ
ค่ะ
อัมพาตเพราะว่าไอ้ก้อนนี้ไปเบียดบางทีพอโตพอผ่านไปหลายเดือนก้อนนี้ละลายหายไปอัมพาตค่อยๆหายได้
ครับ
อืม
ดังนั้นมันก็ดีที่ว่าบางทีหายได้
ครับ
แต่ว่าเส้นเลือดตีบเนี่ยสมองจะตายไปเลยฮะ
ครับ
ตายเป็นบริเวณกว้างที่ตายแล้วไม่มีฟื้นดังนั้นถ้าเกิดเส้นเลือดตีบแล้วตายทันทีเนี่ยมักจะไม่ฟื้นตรงนั้นแต่มีโอกาสฟื้น
อืม
อืม
ได้มากกว่า
ครับ
ถ้าไม่ถ้าคนไข้เส้นเลือดแตกไม่ด่วนตายไปก่อนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อีกสองสามเดือนมีโอกาสจะฟื้นได้มากกว่าบางคน
คุณหมอคะพวก
อัมพาตครึ่งซีกก็มาเดินได้
ครับ
ฮะ
พวกเจ้าหญิงเจ้าชายนิทราเนี่ยเกิดจากเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะคุณหมอ
เจ้าหญิงเจ้าชายนิทราเนี่ยบางทีไม่ได้เกิดจากแตกกติเพราะว่านิทราเนี่ยมันนิทราทั้งตัวใช่ไหมไม่ใช่ว่าครึ่งซีกครึ่งอะไรถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ้าหญิงชายนิทราส่วนมากเกิดจากขาดออกซิเจน
อ
อื
ื
ม
อย่างเช่นว่าจมน้ำเกิน
ม
ครับ
สี่นาทีเอาขึ้นมาปั๊มหัวใจขึ้นสมองตายไปแล้วเพราะขาดออกซิเจนเกินสี่นาที
ครับ
อืม
สมองสม่ำเสมอตายหมดเลย
ครับ
อย่างนี้ฮะ
อืมอาจจะเป็นคนละ
หรือว่าสำลักของติดคอเด็กอาหารติดคอตกช่วยไม่ทันสี่นาทีเด็กเขียวไปแล้วสมองขาดออกซิเจนเป็นนานตกขึ้นมาหัวใจกลับมาเต้นได้สมองตายแล้วก็นิทรา
อืมคนละแบบ
ที่เขาเรียกว่าโรคไหลตายนี่ใช่ประมาณนี้ไหมครับ หรือเป็นอีกกรณี
โรคไหลตายนี่หัวใจหยุดเองเลย
อ๋อ
อันนี้ตายสนิทจริงๆ
ไม่ได้เกี่ยวกับสมองเลย
ใช่ฮะอันนี้คือ
ครับ
อืม
สมองตายหัวใจยังเต้น
ครับ
ยังมีอีกเช่นไฟดูด
ครับ
อืม
บางทีพอไฟดูดเสร็จปั๊บเนี่ยตึงปั๊บนี่นะฮะหัวใจจะหยุดเต้น
ครับ
หยุดเต้นไปนับหนึ่งนาทีสองนาทีถึงสี่นาทีปั๊มหัวใจขึ้นแล้ว
ครับ
แต่สมองขาดเลือดไปแล้วเขาก็เป็นเจ้าชายนิทรา
อ๋อแบบนี้
ครับ
จมน้ำไฟดูดพวกนี้สมองตายได้ง่าย
อืม
ฮะ
อืมค่ะต้องถามคุณหมอต่อค่ะว่าเมื่อกี้เราคุยกันว่าเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบ
ครับ
ฮะ
เส้นเลือดเนี่ยไปแตกหรือตีบที่อื่นได้ไหมคะคุณหมอ
อืม
เส้นเลือดไปแตกหรือตีบที่อื่นได้ส่วนมากจะไปตีบที่หัวใจก็คือโรคหัวใจขาดเลือดนั่นเอง
อืม โอ้โหเลือกแต่อวัยวะสำคัญ
ก็คือ
สำคัญหมดเลยนะครับ
ฮะ คือเพราะพวกนี้ไปว่าที่เส้นเล็กนิดนึงก็มีผล
ครับ
อืม
คือท่านไปตีบที่น่องเลยนะฮะแล้วอาจจะเมื่อยๆนิดหน่อยเอง
ครับ ครับ
อืม
เราจะไม่รู้สึกอะไรเลยเช่นไอ้ปวดน่องเมื่อยเมื่อยทุบๆหายแล้ว
ครับ
อ๋อ
แต่พอมาตีบที่สมองตีบนิดเดียวอ่อนแรงไปแล้วเพราะสมองมันสำคัญ
อืม
เรื่อง
ไงฮะ
ครับหัวใจ
ใหญ่อ่า
หรือว่าตีบหัวใจก็จะเจ็บหน้าอกเพราะฉะนั้นเลย
ยิ่งแล้วใหญ่เลย ครับ
อื
ถึงรู้สึกความจริงมันอาจจะตีบที่อื่นก็ได้แต่เราไม่สนใจเลยก็ได้ฮะ
ม
ครับ
บางทีมันตีบตรงนี้มีข้อไปอุดเราทุบๆหาย
อืม
ครับ
เลย
ครับ
อืม
แต่สมองเราไปทุบไม่ได้อยู่ข้างในมี
ครับ
ไม่ได้
กระโหลกหุ้มใช่
ค่ะ
คุณหมอคุณหมอบอกพวกเราว่า
ไหมฮะ
พอเวลาเราเป็นเส้นเลือดตีบเนี่ยนะครับ
อืม
เราจะสามารถให้ยาที่ละลายลิ่มเลือดได้
ใช่ฮะ
สามารถรักษาได้ถาวรหรืออะไรยังไงไหมครับ การทำงานของยาละลายลิ่มเลือด
โอ้ได้ผลดีมากถ้าเกิดเร็วนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
นั่นหมายความว่าโรงพยาบาลนั้นเนี่ยคนไข้เส้นเลือดตีบปั๊บ
ครับ
เข้าไอซีเข้าโรงพยาบาลปั๊บเอาเครื่องมาเอ็กซเรย์โอ้ตีบแน่ฉีดยาปั๊บทำให้ได้ภายในหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะ
ครับผม ครับ อื
อืม
ม
อาจจะกลับมาหายเกือบหมด
ครับ
อืม
ในทางปฏิบัติทำไม่ค่อยได้เลย
พอไม่รู้ก่อน
ใช่ฮะพอกว่าจะไปตีปั๊บไปโรงพยาบาลกว่าจะถึงโรงพยาบาลก็ครึ่งชั่วโมงไปแล้ว
หาสาเหตุไม่เจอ ครับ ครับ
ไปถึงโรงพยาบาลให้น้ำเกลือตามคุณหมอลงมา
อืม
ครับ
ดู
ครับ
ลงมาดูไม่แน่ใจสั่งเอ็กซเรย์รอเอ็กซเรย์เข็นไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
ครับ
โอ้
เอ็กซเรย์แล้วไม่ชัวร์
ไม่ทัน
กลับไปเอ็กซเรย์เพิ่มอีกฉีดสีไม่ทัน
กว่าจะเจอตันไปแล้ว
อืม
ใช่ครับ
คุณหมอคะแล้วถ้าอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าเราอายุสักเกินห้าสิบเราไปเอ็กซเรย์ฉีดสีทุกปีเลยดีไหมคะ
ครับ
อ๋อง่ายมากเราก็ไปตรวจไขมันในเลือดคอเลสเตอรอลก่อน
ครับ
ถ้าสูงนี่ต้องว่ากันเยอะ
อ่า
ครับ
และไขมันเลือดคอเลสเตอรอลเป็นสำคัญเรื่องนี้เลยฮะ
ค่ะ
มันมีผลผลให้ทั้งแตกทั้งตีบและความดันสูง
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ตรวจแล้วว่าเราเป็นคนโรคความดันโลหิตสูงไหม
อืม
อืม
ถ้าเจอก็รีบรักษา
ครับ
สมองเราไม่น่าจะไม่ต้องตรวจอยู่ดีอะ
อื
จนกว่าว่าเราจะมีอะไรทางสมองบ้างเช่นปวดหัวหรือว่ามีประวัติครึ่งซีกอ่อนแรงแป๊บหนึ่ง
ม อืม
คนธรรมดาเขาจะไม่ตรวจสมองกัน
คือไปตรวจเรื่องอื่นก่อนเกี่ยวกับพวกเรื่องระดับไขมงไขมันเรียกว่าตรวจสุขภาพประจำปี
ครับ ครับ ครับ
ใช่ฮะ
แบบนั้นก่อน
ถ้าเราไปตรวจอย่างละเอียดเลยเช่นสมองเลยเนี่ยเราอาจจะหาเรื่องแท้ๆเพราะคนบางคนเนี่ยจะมีซิสในสมองเล็กๆ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นปกติเลยอาจจะโตหรือไม่โตก็ได้แต่อาจจะ
ฮะ
อ่า
ตะจะอยู่จนตายไปแต่พอเราไปตรวจเราไปเจอซิสนี้นะฮะ
ครับ
เครียดอีก
เราจะไม่มีวันอยู่สุขไปเลยเพราะว่าเราก็จะกลัว
ครับ
ใช่
ว่ามันจะโตไหม
จะเป็นอะไรหรือ
อ่
มันจะอะไรไหม
เปล่า
า
ดังนั้นคนที่ไปตรวจแล้วเจอไอ้อย่างเงี้ยเยอะ
อ
ไปตรวจเจอโดยบัง
อืม
ืม
เอิญเช่นไปอุลตราซาวด์แล้วบังเอิญเจอไอ้นั่น
ครับ ครับ
ตรวจสมองไม่เลยไม่เจอไอ้นี่ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย สิ่งที่เจอเนี่ยบางคนก็อยู่จนแก่จนตายไปเลยเจอใน
ครับ
อ่า
ศพก็มีเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์แต่บางคนก็อาจจะปีนึงโตขึ้นมา
อ่า
เรียกว่ากลายเป็นต้องตรวจซ้ำทุกปี ระหว่าง
กลายเป็นเรื่องเครียดไปแบบไม่จำเป็น
ระหว่างนี้ฮะเรียกว่าหาเรื่องแท้ๆ
เออ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า
ค่ะคุณผู้ชมคะความรู้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาพูดคุยกันและก็ถามคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
ครับ